กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ วันนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วจ้า กับเพจสไตล์ข้อย มื้อนี้ขอเสนอเมนูแหนมหมูสามชั้นจ้ะพี่น้อง อันดับแรกก็เอาหมูมาหั่นกันเลยจ้า ผู้ใดมักชิ้นใหญ่ๆก็เฮ็ดชิ้นใหญ่เด้อจ้า อันนี้มักชิ้นน้อยจ้ะพี่น้อง จะได้ส้มเร็วเนาะจ้า หั่นตามมักเฮาเลยจ้า ต่อมาก็มาโขลกกระเทียมกันจ้ะพี่น้อง ไผมักหยาบก็เอาหยาบๆ ผู้ใดมักละเอียดก็เฮ็ดละเอียดเลยเด้อจ้า เฮ็ดกับข้าวบ่มีผิดบ่มีถูกจ้ะพี่น้อง เมนูนี้บอกเลยว่าแซ่บอีกแล้วจ้า บัดนี้เฮาก็สิมาเตรียมหมูใส่ชามเลยจ้ะพี่น้อง ใส่กระเทียมที่เฮาโขลกลงไปจ้า ตามด้วยข้าวเหนียวจ้า อันนี้ข้าวเหนียวจะเป็นข้าวเหนียวที่ล้างน้ำแล้วเด้อจ้าเด้อ ล้างอย่างเหนียวๆมันออกแล้วจ้า บัดนี้ก็ตามด้วยเกลือจ้ะพี่น้อง เกลือกับผงนัวเนาะจ้า แล้วก็ขยำ ขยำ ขยำเลยจ้ะพี่น้อง จนกว่ามันสิเข้ากันเด้อจ้า ใช้เวลานิดนึงเด้อจ้า เพื่อที่จะให้มันเข้ากันเนาะ ถ้าบ่ขยำได้ที่นี่ก็สิเสียเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องใส่เกลือให้ได้พอดีนำเด้อ ขยำจน 30 นาทีจ้ะพี่น้อง ที่เห็นในรูปเนาะจ้า เห็นในวิดีโอนี่เนาะ พอมันเหนียวก็เตรียมภาชนะมาใส่เลยจ้า อันนี้สิใส่เป็นถุงเด้อจ้ะพี่น้อง ถุงฮ้อนจ้ะ ตักใส่ลงไปเลยจ้า ผู้ใดมีกล่องมีหยังก็ใส่กล่องได้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าห้ามให้ลมเข้าเด้อจ้า บัดนี้ก็เกลี่ย เกลี่ยหมูจ้ะพี่น้อง เกลี่ยหมูให้ลงหม่องก้นถุงอะจ้ะพี่น้อง บ่ให้มีลมเนาะจ้ะ เฮ็ดจนกว่ามันสิบ่มีลมพี่น้อง บัดนี้ก็รีด รีด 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 รีดเลยจ้า รีดแล้วก็กดปากถุงลงพี่น้อง บัดนี้ก็ม้วนเลยจ้ะ ห้ามอีหลีเด้อพี่น้อง ห้ามให้ลมเข้าเด็ดขาดจ้า บัดนี้ก็เตรียมยางมาฮัดกันเลยจ้า ผู้ใดถนัดมัดแบบใดก็เอาแบบนั้นเด้อจ้า บ่ต้องเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อ อันนี้สิเฮ็ดให้มันงามๆซื่อๆจ้ะพี่น้อง ได้แล้วจ้า อันแรกของเฮาเนาะจ้า บัดนี้ก็มาเตรียมเฮ็ดอีกแบบหนึ่งกันเลย ขี้คร้านเฮ็ดแบบเก่าแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็หมูที่เหลือก็เอาใส่ให้มันเต็มถุงเลยจ้า ผู้ใดบ่มีข้าวเหนียวก็สามารถใส่ข้าวสวยเฮาได้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข้าวสวยนี่มันสิส้มเร็วกว่าข้าวเหนียวจ้า ก็เลยใส่ข้าวเหนียวเนาะจ้า บัดนี้ก็มารีดถุงคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง รีดหมูลงไปเลย ห้ามให้มีลมคือเก่านั่นล่ะจ้า บัดนี้ก็จับหมุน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 พี่น้องให้มันแน่นๆเนาะจ้า หนังยางนี่ใส่สองเส้นเด้อพี่น้อง ฮัดไปเลยจ้า เก็บไว้จัก 2 มื้อเด้อพี่น้อง ในอุณหภูมิห้อง บ่ต้องแช่ตู้เย็นเด้อจ้า บัดนี้ผ่านไป 2 มื้อแล้วพี่น้อง หอมหอมจ้า ส้มกำลังได้ที่เนาะจ้า เอาหมูออกมาเกลี่ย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 จ้า ถ้ามันพันกันอยู่ก็เอามีดปาดออกเด้อพี่น้องเด้อ ยามทอดสิได้ง่ายๆจ้า เคล็ดลับในการทอดพี่น้อง ก็คือใส่แป้งทอดกรอบลงไปผสมน้ำนิดนึงเด้อจ้าเด้อ เพื่อที่จะได้หมูได้เครื่องเฮานั่นล่ะจ้า สิได้กินเนาะจ้า เคยลองแบบบ่ใส่แป้งเนาะพี่น้อง ทอดแล้วมันติดกระทะจ้า พวกข้าวพวกกระเทียมนี่บ่ได้กินเลย ได้แต่ต่อนหมูเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็มาลองใส่แป้งกันจ้า ถ้าใส่แป้งนี่สิทอดงามจ้ะพี่น้อง ได้กินทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้า ทอดไฟกลางๆ เด้อจ้า บ่ซั้นมันสิไหม้เด้อ แล้วก็พยายามคนให้ตลอดเด้อจ้า เพื่อที่จะบ่ให้มันติดกันพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้า ทอดไปทอดมาเริ่มเหลืองแล้วเด้พี่น้อง กลิ่นนี่หอมอีกแล้วจ้า ผู้ใดมักส้มหลายก็เอาไว้จัก 3-4 มื้อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิส้มกำลังพอดีจ้าพี่น้อง อู้ย เหลืองเบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ ยังเหลืองเลย บัดนี้ก็ตักออกเลยจ้า เอากระซ้อนตักออกเนาะ มาเทใส่จานกันเลยจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งจ้ะ มันสิงามปานใดพุ้นน่ะ เห็นบ่ ถ้าทอดใส่แป้งมันสิงามจ้ะ ได้ทั้งข้าวทั้งกระเทียมจ้ะพี่น้อง ครบทุกสิ่งทุกอย่าง มาจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า แซ่บ แซ่บ แซบคักอีหลีจ้ะพี่น้อง